ขอบคุณครับขอบคุณเลยพระเถระทุกรูปทุกองค์ผู้เป็นประมุขประธานฝ่ายสงฆ์กราบสวัสดีพี่น้องแฟนเพลงแฟนรำพี่น้องชาวเมืองมหาสารคามทุกท่านกราบขอบคุณทางคณะกรรมการวัดป่าวังน้ำเย็นครับพร้อมด้วยทีมงานคณะผู้นำทุกๆภาคส่วนที่โอกาสมะลำใจเกินร้อยได้มาเป็นเสนอกับงานนะครับผมพุทธิตาสักการะอายุวัฒนมงคลหลวงพ่อสุริยันนะครับค่ำคืนวันนี้ถือว่าเป็นงานใหญ่ให้โอกาสมะลำใจเกินร้อยได้สมโภชนะครับขอบพระคุณพี่เจ้าที่ตำรวจผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ทุกท่านทุกนายเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองที่มาอำนวยความสะดวกดูแลความปลอดภัยให้กับพี่น้องแฟนและที่ลืมไม่ได้ขอบพระคุณพี่น้องแฟนเพลงแฟนคลับที่เสียสละเวลาอันมีค่าเดินทางมาชมผลงานการแสดงค่ำคืนวันนี้ขอให้พี่น้องมีความสุขกับการรับชมทีมงานหมอลำใจเกินร้อยหากค่ำคืนนี้มีคำพูดไหนกิริยาท่าทางการแสดงไหนไม่สมควรไม่เหมาะสมสิ่งในลูกหลานทีมงานหมอลำใจเกินร้อยทุกๆชีวิตกับประธานอภัยพี่น้องแฟนเพลงไว้ณที่ตรงนี้นี่คือความจริงใจจากลูกหลานทีมงานหมอลำใจเกินร้อยทุกๆชีวิตครับ ศิลปินจาก ตักกศิลามหาสารคามเอกลักษณ์อำนาจตะกรทำนองขอนแก่นมะลำร่วมสมัยมะลำใจกระร้อยหนึ่งทศวรรษโดยการนำทีมงานของพระเอกมะลำใจกระร้อยหัวหน้าบอยสิริชัยค่ำคืนวันนี้นำคารวานความสุขความบันเทิงบรรยากาศความมวลความซื่นนะครับงานโชว์ปีที่สิบเดินทางมามอบความสุขกับงานมุทิตาสักการะอายุวัฒนมงคลนะครับหลวงพ่อสุริยันนะครับถือว่าเป็นงานอันยิ่งใหญ่ให้ลูกหลานมะลำใจเกินร้อยถือว่าเป็นลูกศิษย์ลูกหานะครับได้มามอบความสุขให้กับพี่น้องเมืองมหาสารคามนำกันค่ำคืนมื้อนี้ให้พี่น้องอยู่นำกันจนตลอดสอดแจ้งขอเสียงพี่น้องแฟนคลับแฟนเก่าแฟนประจำหมอลำใจเกินร้อยในเร็ว ขอเสียงผู้ที่อยู่น้ำหมอลำสอดแจ้งแน่ มวลเสือน้ำกันจนหอดเป็นที่สุดท้ายครับพี่น้องครับหมอลำใจเกินร้อยร่วมกับผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการบริษัทเฮเวลี่และจำกัดสื่อสปอร์ตโฆษณาและประชาสัมพันธ์กิจกรรมการตลาดครบวงจร ศิลปินจากเมืองตะกศิลามหาสารคาม เอกลักษณ์เราเลือดตะกอนทำนองขอนแก่นหมอลำร่วม